มื้อนี้มีภารกิจแต่เช้าเนาะ เพราะว่าเราจะไปตาลเปียวกัน ก็เลยจะเอากระบะออกไป ฝากกระเป๋าเด้อทุกคน ราคาบ่แพง ช่วงนี้มันก็เป็นบรรยากาศฝนตกฟ้าครึ้ม จากบ้านช่วงเช้าเด้ก็จะแวะซื้อขาไก่อยู่คูเวียง ที่ขาดบ่ได้ก็ต้องเป็นยอ อยากแอบบอกว่ายออยากได้น้อยลง แต่พยายามเข้าใจว่าวัตถุดิบต้องแพง ขาไก่ก็น้อยลง ขาไก่คูเวียงสังเกตว่าส่วนหลายเขาเจ้าจะเป็นบางมื้อ บางมื้อใหญ่ บางมื้อน้อย บ่พอเราก็ต้องขอตื่มอีก เส้นทางที่ไปเราจะแวะซื้อข้าวจี่อยู่ที่แถวหลักห้า ป้าขายข้าวจี่กะชวนลม ลมดีแฮง ว่าจะแวะตลาดดงมะคายก็บ่ได้แวะซ้ำทุกคน ตอนนี้เรากายมาที่ขัวทางงอนแล้ว บรรยากาศจุดนี้คือฮ่มเย็นแฮง หาก็ฮู้ว่าทางมาตาลเปียวมันอยู่ใกล้กับบ้านเกิดของพ่อเนาะทุกคน เจนก็เลยแวะหลิ้นนำพี่น้อง ซึ่งทุกคนก็บ่ได้ตั้งโตเลย แล้วอาก็เฮ็ดต้มไก่ให้กิน อยากจะแอบบอกว่ามักต้มไก่อยู่บ้านอา บ้านเกิดพ่อแฮงเนาะ เพราะว่าไก่อยู่นี่แซ่บ และอาก็ฮู้ว่ามักต้มไก่ อาเฮ็ดคือเจนเฮ็ดเนาะ <laughs> แต่เจนบ่ได้เป็นคนลกใด ลกบ่เป็นเด้อ ต้มไก่อยู่นี่เป็นต้มไก่ที่แซ่บแฮง เพราะว่าเขาเจ้าต้มแบบโบราณเนาะ ต้มแบบธรรมชาติเลย คือแบบว่าจะต้มเป็นโต หรือว่าต้มเป็นตอนตอนแบบใหญ่ๆแบบนี้ ส่วนหลายเราอาจจะเห็นต้มแบบเป็นตอนน้อยๆฟันๆเนาะ นี่เจนมักต้มแบบนี้คือเป็นของแท้เลย หรือว่าถูกสูตรแบบให้ความรู้สึกแบบว่าเรากินต้มไก่ที่พ่อตู้แม่ตู้เฮ็ดให้กินแต่น้อยนะทุกคน เข้าใจฟีลบ่ สื่อถึงบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ซึ่งอาเพิ่นก็จะมีลูกชายเนาะ ทั้งหมดสี่คน เพิ่นบ่มีลูกสาวเด้อ ซึ่งเพิ่นจะเอ็นดูเฮา เพิ่นบอกว่าเฮามักกินต้มไก่เนาะ แต่ว่าอาเพิ่นบ่ค่อยสบาย เพิ่นก็กินต้มไก่บ่ได้เพิ่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็กินน้อยนึง เพราะว่าเฮามาเฮาบ่ได้ตั้งโต อาก็บ่ได้เตรียมหยังไว้ให้ เฮาก็บ่ได้เตรียมหยังมา ฟีลอยู่นี่จะเป็นฟีลธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อทุกคน ตามภาษาพี่น้องลูกหลานเนาะ ก็จะมีการเซลฟี่ถ่ายรูปกันแด่ ซุมเข้า รู้สึกถึงอายอุ่นแล้วก็มีความสุข เวลากินไปก็ลมไป หัวไปเนาะทุกคน บรรยากาศแบบนี้คือเฮ็ดให้ไผๆคิดฮอดบ้านแม่นบ่ ฟีลแบบว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกลแล้วมายามบ้านซี้นะ แต่ว่าเจนเกิดอยู่เวียง เจนเกิดอยู่นครหลวงพุ้นหั้นนะ แต่ว่าเจนก็บ่ค่อยมา เพราะว่าตู้ย่าเพิ่นอยู่นี่ มักสีดาแบบนี้ก็แซ่บแฮงเนาะ เป็นมักสีดาหน่วยน้อยๆ จากนั้นก็ย่างมาหลิ้นสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างๆบ้านของบ้านย่ากัน หลังจากนั้นเราก็ได้กลับบ้าน แต่บังเอิญมันบ่ได้กลับบ้าน บ่ได้มาแวะบ้านหมู่ นี่ก็จนค่ำเนาะทุกคน เอาไว้ต่อคลิปหน้า เนื่องจากว่าคลิปยาวแฮง บ๊ายบายเด้อ